มีชายคนหนึ่งนะอายุ70ปีชื่อโรเมโรเกิดป่วยหนักจนโคมา่าเลยนะระหว่างที่นอนอยู่โรงพยาบาลหนึ่งเดือนเนี่ยไม่ตอบสนองอะไรเลยโรเมโรนี่แกอยู่คนเดียวนะ ลูกก็ไม่ได้อยู่ด้วยแล้วก็เมียก็คงจะเสียชีวิตไปแล้วแต่กิมีหมาอยู่ตัวหนึ่งนะแล้วก็อยู่กับหมาตัวเนี้ยตอนที่ยังไม่ป่วยพอแกป่วยแล้วนอนโคม่าอยู่เนี่ยโรงพยบาบาลเนี่ยก็ อนุญาตให้หมาตัวนี้เนี่ยมันนอนเป็นเพื่อนแกนะซึ่งเป็นเรื่องแปลกมากเพราะว่าเอาหมามันอนเป็นเพื่อนเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเออถ้าเป็นลูกเป็นหลานมันนั่งเฝ้าไขา้ก็ยังพอจะมีประโยชน์อยู่บ้าง แต่ก็ไม่รู้จะเป็นประโยชน์แค่ไหนนะเพราะว่าผู้ป่วยก็โคม่าไปเรียบร้อยแล้วในความเข้าใจคนทั่วไปโคม่าคือไม่รู้เรื่องอะไรละไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วเจ้าหมาเนี่ยมานอนเป็นเพื่อนเนี่ยมันดูประหลาดเนะเพราะว่าหมาก็ไม่รู้ช่วยอะไรได้คุยก็คุยไม่เป็น แถมยังเกลก,กาอีกนะแล้วก็อาจจะนำเชื้อโรคมาให้กับคนไข้ยังไม่ต้องพูดถึงว่าต้องหาอาหารมาให้นะเป็นภาระแต่โรงพยาบาลนี้เขาก็มีนโยบายแปลงนะอนุญาตหรืออาจจะสนับสนุนด้วยนะให้หมานี่มาเฝ้าไข้ หลังจากที่ผ่านไปหนึ่งเดือนเนี่ยโรเมโรแกก็ฟื้นนะเริ่มรู้สึกตัวประโยคแรกที่แกพูดขึ้นมาคืออะไรเนี่ยเดาออกไหมแกถามว่อเนี่ยเทวดาสีขาวนี่อยู่ไหนเทวดาสีขาวที่คอยกระซิบบอกฉันอยู่ตลอดเวลาทั้งคืนทั้งวันเลยนะว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมอพยาบาลนี่งงเลยนะ หรืออาจจะยิ้มก็ได้เพราะว่าเทวดาสีขาวที่โรเมโรพูดถึงเนี่ยคงจะได้แก่หมาตัวนั้นแหละหมาที่มานอนมันนั่งนะเป็นเพื่อนมันพูดไม่ได้นะแล้วมันคงจะไม่เห่าด้วยแต่ในระหว่างที่โรเมโรแกโคมา่านี่แกคงจะเห็นนะ เห็นเทวดาสีขาวก็คือสีเดียวกับหมาตัวนี้แหละหมาตัวนี้ถ้าเราพูดแบบาสายมูล่หนก็บอกว่าเนี่ยส่งกระแสจิตมามาให้กับโรเมโรด้วยความรักความผูกพันก็นเลยส่งกระแสจิตมาโรเมโรแกก็คงจะรับได้นะเพราะว่าคุณเคยสนิทสนมกับหมาตัวนี้ แล้วก็เลยสร้างเป็นนิมิตข,ขึ้นมาเป็นเทวดาสีขาวมาให้กำลังใจทุกวันทุกวันและทั้งคืนด้วยเรื่องนี้น่าสนใจนะเพราะว่ามันแสดงว่าคนที่โคม่าเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้รับรู้อะไรเลยเขารับรู้ได้และเรื่องนี้ก็มีหลักฐานยืนยันมากมายนะคนที่โคม่าเนี่ย สามารถจะเห็นสามารถจะได้ยินบางทีเหมือนฝันไปนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ความฝันทีเดียวเพราะมันมีมูลความจริงอยู่ด้วยและการที่หมาตัวนี้เนี่ยนะสามารถที่จะส่งผลต่อจิตใจของโรเมโรได้ในขณะที่เขาหลับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากถ้าหมาทำได้นะคนก็ทำได้เหมือนกันนะ ลูกหลานญาติพี่น้องคนรักสามีภรรยามาน,นั่งเฝ้าไข้คนที่โคมา่าหรือแม้แต่เป็นผักเนี่ยแม้จะไม่ได้พูดคุยกันเลยแต่แค่ความรักความปรารถนาดีที่มีต่อคนไข้นี่ก็เชื่อว่าคนไข้ี่สามารถจะรับรู้ได้เขารับรู้แล้วก็อาจจะแปลเป็นภาพนะเป็นเทวดาเป็นอะไรก็แล้วแต่ เคยมีผู้ชายคนหนึ่งนะเล่นเทนนิสอยู่กับเพื่อนอายุประมาณสักห้าสิบได้ก็คงเล่นเป็นประจำนะแต่ว่าคราวนี้เล่นอยู่ดีๆเป็นลมฟุบไปเลยเพื่อนเนี่ยเป็นหมอเห็นเพื่อนด้วยกันเนี่ยนะเป็นลมฟุบไปเลยก็เลย ก็ไปดูอาการบอกว่าหัวใจหยุดเต้นากเลยปั๊มขึ้นมาเลยปั๊มหัวใจตอนนั้นเลยบอกว่าปั๊มสำเร็จนะคนไข้นี่ฟื้นขึ้นมาแล้วแกเล่านะว่าตอนที่หัวใจหยุดเต้นเนี่ยซึ่งในทางการแพทย์ถือว่าตายแล้วเนี่ย แกบอกจะเหมือนกับฝันไปนะฝันว่ากำลังจะขึ้นเครื่องบินเครื่องบินลำนี้เนี่ยมีแกอยู่คนเดียวเป็นผู้โดยสารนะเครื่องกลังจะออกอยู่แล้วพอวมีเพื่อนมาเรียกให้ลงจากเครื่องบินเพื่อนที่เรียกนี่ก็คือหมอที่ช่วยปั๊มหัวใจนี่แหละพอเพื่อนเรียกให้ลงจากเครื่องบิน เกก็เลยเริ่มรู้สึกตัวแลว้วก็เห็นหน้าเพื่อนนะซึ่งกำลังปั๊มหรือเพิ่งปั๊มเสร็จอยู่ <S <S หัวใจอยู่เต้นนะแต่ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในจินตนา,าการเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความฝันธรรมดานะมันมีความจริงอยู่ด้วยเห็นเพื่อนมาเรียกให้หลงจากเครื่องบินเพราะถ้าไม่ลงจากเครื่องบินเครื่องบินนี่คงจะพาไปไหนก็ไม่รู้แล้วพาไปพบหน้าแล้ว แต่นี่ลงจากเครื่องบินทันก่อนตอนนั้นเนี่ยหัวใจหยุดเต้นแล้วนะแต่จิตยังรับรู้ได้คงรับรู้นะว่าเพื่อนกำลังปัม๊มแต่ว่าการรับรู้นั้นก็มีการปรุงแต่งนะปรุงแต่งเป็นภาพว่าเพื่อนกำลังจะมาเรียกให้ <c oughs> พเพื่อนกำลังเรียกให้ลงจากเครื่องบินนะก็คงคล้ายๆกับโรเมโรนะที่หมาน้อยเนี่ยก็ ส่งความรักความห่วงใยไปให้เขาแล้วเขาก็รับรู้ได้นะแล้วก็ตีเป็นภาพนะว่าเทวดาสีขาวมาพูดํำให้กำลังใจให้ความหวังให้ความห่วงใยก็เลยทำให้ช่วงเวลาที่เขาโคม่าอยู่นี่ไม่ได้ทุกข์อะไรเลยมีเทวดาสีขาวนี่มาเป็นเพื่อนมาให้กำลังใจ ซึ่งก็คือหมาตัวนั้นนั่นแหละนั้นคนที่โคม่าเนี่ยหรือแม้แต่เป็นผักเนี่ยเราจะไปคิดว่าเขาไม่รับรู้อะไรนะเขารับรู้ได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอยู่กับเขาเนี่ยนะถ้าเราพูดเราคุยหรือส่งความปรารถนาดีแผ่เมตตาเจตให้เขาก็าคงจะรับรู้ได้เหมือนกันและอาจจะนึกว่าเราเป็นเทวดา ที่กำลังช่วยเหลือดูแลเขาอยู่ก็ได้อเตรียมรับพรชิตังปฏิตังตุมพังคอยตะพนที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วมีปาเมวาสมิชาตุจงสำเร็จโดยชาพพรชาเพปูเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยา,าธาเืินพระอาจารย์น,นวันเพน มณีโชติรสโซยัาเหมือนแก่มณีอันสว่างสวายควรยินดีสาพีติโยวิวัชันตุขวานจารายทั้งปวงจงบำราดไปสาภโรโควินาสตุทั้งหวงของท่านจงหายมาเตภวะวันตารโยอันตารายามีแก่ท่านสุขีถีพายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาพิวาทานาสิเสสนิจังวุธาปจ,จายโนธรรม,มาวาทานายุวันโนสุขังภาลังตอนสิบอาการคืออายุวันนาสุขพภาลังยอมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหวกามีปกติอ่อนน้อมยอมผู้ใหญ่เป็นนิสภาวะทูสาพมังขลังอสสาพมองคนจงมีแก่ท่าน ลาคันตุสาพระเทวตาขอลาเทวดาทั้งกวงจงรักษาท่านสาพาพุทธานุภาเวนา้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้าสาพาธรรมานุภาเวนา้วยอนุภาแห่งพาถรมสาพาสังคานุภาเวนา้วยอนุภาแห่งพราสงสาทาโสทิพาวันตุเตขอขวามสวัสดีทั้งหลาย รองเวกท่ออนถูกเมื่อเดิม